อุ๋งอิ๋ง หมอลำดาวรุ่งมาแรง บอสโจ ปลื้มพาวง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดปัง ปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋ง หมอลำดาวรุ่งมาแรง บอสโจ สุดปลื้ม ฟ้าประทานเพชรเม็ดงาม พาวง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดปัง เคลียร์ดราม่าใบ้หวย แม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิด ดังไม่หยุด ฉุดไม่อยู่แล้ว กระแสความฮอตประหลอดแตกยิ่งกว่าอากาศเมืองไทยในตอนนี้สำหรับอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง หมอลำสาวดาวรุ่ง วัย สิบหก ที่แจ้งเกิดเพียงชั่วข้ามคืน ในห้วงเวลาไม่กี่เดือน เธอกลายเป็นเพชรเม็ดงามวงการหมอลำที่น่าจับตามอง ด้วยบุคลิกใสซื่อแบบฉบับบ้านบ้านกลับเป็นเสน่ห์โดดเด่นเฉพาะตัว เอาชนะใจ เอฟ ซี หมอลำทั้งประเทศ งานนี้หัวเรือใหญ่ อย่าง บอสโจ โยมนิน ผู้บริหารวงหมอลำ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปลื้ม หนัก ลูกฮัก ที่ตนปลุกปั้นให้โอกาสในวันนั้น นาที่นี้ประสบความสำเร็จ กระแส อุ๋งอิ๋ง ฟีเวอร์นำพาวงโด่งดังเป็นพลุแตกล่าสุด ข่าวสดบันเทิง บุกไปเยือนถึงหลังเวทีหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มาเปิดแสดงในพื้นที่หมอชิตสองกรุงเทพ เมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ที่ผ่านมา บรรยากาศแฟนคลับหลั่งไหลมาเต็มพื้นที่จนแทบไม่มีที่ยืน เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์วิกแตก ต้องขยายรั้วสังกะสีเลยทีเดียวโดย บอสโจ และน้องหนูงอหญิง ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจ ถึงปัจจัยความสำเร็จของสาวน้อยเพชรบ้านแพง การทำตลาดคอนเทนต์โซเชียลที่แข็งแกร่ง ล่าสุดยอดผู้ติดตาม สอง ล้าน follower แถมกระแสอุ๋งอิ๋ง fever ส่งผลให้เจ้าภาพติดต่อจ้างงานจองคิวข้ามปี อีกทั้งผลงานซิงเกิลที่ปล่อยออกมาติดหนึ่งในมาแรง YouTube พร้อมกันนี้ยังเคลียร์ประเด็นดราม่าถูกเปรียบเทียบกับแม่ฮันนี่ ศรีอีสาน กลับชาติมาเกิด ทั้งประเด็นใบ้หวย และดราม่าลูกรัก ศิลปินคนอื่นในวงถูกมองข้าม บอสโจ ดีใจครับ กับกระแสตอบรับตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามา ดูได้จากจำนวนคนดูหน้าเวทีเยอะขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่ามาก รวมทั้งกระแสโซเชียล ทุกแพลตฟอร์มของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง YouTube TikTok และสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ จากยอด Subscribe ตอนที่อุ๋งอิ๋งยังไม่ได้เข้ามาประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านผู้ติดตาม ตอนนี้อุ๋งอิ๋งเข้ามาได้ประมาณเดือนกว่า ล่าสุดยอดผู้ติดตามช่องสาวน้อย สอง ล้าน Subscribe แล้วครับ รวมทั้งช่องในเครือของสาวน้อยเอ พ่อชอนบ้านแพง ยอดผู้ติดตามเริ่มขยับขึ้น เติบโตมาด้วยกัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ไม่ว่าเราจะไปเล่นจังหวัดไหน แฟนคลับให้การตอบรับดีมากบอสโจ ในฐานะที่เราอยู่เบื้องหลัง ผู้สร้าง ผู้ให้โอกาส ถือว่าเขาทำได้ดี ศิลปินคนนี้ผมถือว่าฟ้าประทานมาให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง มันมีช่วงที่ขาขึ้นขาลงอยู่ที่จังหวะและวันเวลา หลังจากที่เพลงจังหวัดจันทบุรีแบบเท่ๆของผมอ่อนกำลังลงพอดี แล้วน้องก็มาทำให้กระแสพุ่งต่อไปอีก จากนี้ผมจะมีผลงานซิงเกิลใหม่ ปล่อยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้จังหวัดจันทบุรีแบบเบาเท่ แต่งโดย พี่เพชร สหรัฐบอสโจเล่าย้อนถึงจุดเริ่มต้นที่น้องเข้ามาในวงว่า หลังจากที่เราประกาศใน Facebook รับสมัครนักร้อง แล้วน้องทัก inbox เข้ามา ผ่านไปประมาณเกือบสองเดือน ผมถึงได้เห็นข้อความนั้นเพราะมีคนมาสมัครเยอะมาก น้องสะกิดใจผมตรงที่เขาอายุ สิบหก ปี แล้วได้ฟังเสียงเขามีจุดเด่นมากกว่าหลายๆพันคนที่ส่งเข้ามา ตอนนั้นผมเดินทางจากเลยไปศรีสะเกษนัดกันหลังเวที น้องก็มากับแม่ นี่เลยเป็นที่มาของเพลง หอบฝันมาหลังฮานมอ ซิงเกิลแรกของน้องอุ๋งอิ๋ง กลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนมาออดิชั่นตามหาฝัน บอสโจ แต่ละวันมีคนมาขอ test เสียงไม่ต่ำกว่า สิบ คน ถามว่าคัดเลือกยังไง มันตอบยากมากครับ มันอยู่ที่ sense ด้วย เราก็ไม่ได้เก่งหรอก แต่ความรู้สึกมันบอกว่าใช่ ศิลปินที่จะดังได้ จะโดดเด่นได้ มันต้องมีความแตกต่าง มีลายเซ็นเป็นของตัวเอง หน้าตาหน่วยก้านโหงเฮงมอและเสียง ถามว่าผมเห็นอะไรในตัวน้อง ศิลปินคนนี้แปลกมากครับ ผมตอบไม่ได้ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ผมเชื่อในสิ่งที่ผมมองไม่เห็น มีอะไรดลบันดาลใจให้ผมปั้นคนนี้และปั้นอย่างรวดเร็ว ศิลปินในวงและคนภายนอกก็งงเหมือนกัน เพราะหนุ่มโจจะไม่ได้ปั้นคนได้รวดเร็วแบบนี้ เราให้โอกาสทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าน้องคนนี้เขามาในจังหวะที่เราก็อธิบายไม่ถูก มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วเขาก็เรียกผมว่า พ่อ มาตั้งแต่แรกเลย คนอื่นเขาไม่ได้ เรียกผมด้วยน้ำเสียงแบบนี้ ก็เลยรับเป็นลูกบุญธรรม ในภาษาอีสานก็เรียกว่า ลูกฮัก ดังไม่ดังไม่รู้ ในเมื่อมาแล้วเราก็ทำเพลงให้ จนมาถึงทุกวันนี้ หอบฝันมาหลังฮานมอ และเลือกเขาสาอาย ตอนนี้ใกล้ถึง สิบ ล้านวิวแล้วภายใน หนึ่ง เดือน ชีวิตเปลี่ยนไปข้ามคืน มี เอฟ ซี มีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว อุ๋งอิ๋ง ชีวิตเปลี่ยนไปมากค่ะ เข้ามาตอนแรกหนูก็กลัวว่าจะปรับตัวเข้ากับพี่ๆในวงไม่ได้ แต่ยังมีพ่อ มีคนรอบข้างคอยบอกว่าต้องวางตัวยังไง ตอนแรกหนูกลัวพ่อโจไม่รับ เคยพูดกับแม่ตอนที่ยังไม่ได้เข้ามาไอน้องวงว่าจะพามาสร้างตัวหาเงิน เพราะช่วงนั้นไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท ไปร้องเพลงตามตลาดนัด บางครั้งได้ไม่ถึงร้อย ได้แค่ค่ากับข้าวในบางวันบอสโจ คือเราไม่ได้อยากพูดถึงปมด้อยของน้องนะ แต่น้องจะบอกผมว่านี่หนูไม่สมบูรณ์นะพ่อ พ่อจะรับหนูไหม เราก็บอกไม่เป็นไร ถึงตาบอดก็มีหลายคนคอยดูแลอยู่แล้ว มาเลยลูก ส่วนประเด็นที่ว่าจะพาน้องไปทำศัลยกรรมไหม ด้วยความที่เขาดังมาจากความบ้านบ้าน character เป็นแบบนี้โง่เห็นความดังเอคามาแบบนี้ เขาไม่ได้ดังเรื่องความสวย เขาดังเพราะความน่ารักใสซื่อ ความเป็นบ้านบ้านของเขา ก็เป็นแบบนี้ดีกว่า ตอนนี้ก็ up ค่าตัวให้น้องแล้ว แต่คุยกับน้องแล้วค่าตัวไม่ต้องคิดอะไรมาก สิ่งที่ดีๆที่พ่อโจกับแม่นุชจะให้มันต้องมากกว่าค่าตัวอยู่แล้ว กดดันไหม คนมองเราเป็นศิลปินที่สามารถพาทีมไปถึงฝันได้เลย อุ๋งอิ๋ง เข้ามาตอนแรกก็คิดว่าจะทำไม่ได้ มีความกดดันนิดหน่อย แต่มีพี่ๆพ่อแม่ในทีมเขาทำ หนูก็คิดว่าหนูต้องทำให้ได้ หนูต้องพาทีมไปให้สูงที่สุด ดังไม่ดังก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ไม่มีสงคราม หมอลำ พี่พี่แดนเซอร์ และพี่พี่ศิลปินในวง มีแต่คนน่ารักทุกคนค่ะ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคน มาตามเส้น ดีใจค่ะ หลังเวทีเวลาที่เห็นเขามาสมัคร ทุกคนมาตามฝันเหมือนหนู หนูก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ เอฟ ซี หนูและ เอฟ ซี พี่พี่ศิลปินในวงที่ช่วยสนับสนุนติดตามหนูมาถึงทุกวันนี้ค่ะ เจ้าภาพจองคิวงานยาวข้ามปีแล้ว บอสโจ ตอนนี้คิวงานแน่นมาก หนุ่มโจต้องกราบขอบพระคุณเจ้าภาพทุกท่านที่ให้ความเมตตาไว้วางใจว่าจ้างทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดให้สมกับที่ท่านไว้วางใจเลือก สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นดอกไม้ประดับงาน เราจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องก้าวสู่วิสัยทัศน์ของคำว่าหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ว่าจะเป็นทั้งวงใหญ่และรถแห่ของวงครับ